คนทั่วไปก็จะทำ1โพสต์ขายคนทั้งประเทศครับ Personalize คือการเจาะกลุ่มเป้าหมายที่จำเพาะทำไม AIS ถึงทำแคมเปญ4ภาค ภาคเหนือก็หาพรีเซนเตอร์แล้วก็หาคำภาคเหนือมาใช้ อีสาน 1 คน ภาคใต้ 1 คน ภาคกลาง 1 คน เพราะต้องทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่เข้าถึง และการ personalize ให้เห็นภาพแบบนี้ หากวันนี้ผมขายสินค้าปิดผมหงอก คนทั่วไปก็จะทำ1โพสต์ขายคนทั้งประเทศครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะ personalize เจาะกลุ่ม ทำโพสต์นี้เจาะคนกลุ่มนี้คือกลุ่มไหนอ่ะกลุ่มข้าราชการก่อนเลย ถ้าเกิดข้าราชการมีผมหงอกไปงาน gala dinner คงดูไม่ดีแน่ๆถูกไหมครับ เราจะขยี้กลุ่มนี้ก่อนเลย 1 กลุ่ม แสดงว่านี่คือการ personalize ที่ 1 กลุ่มนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกหลายกลุ่มครับที่มีปัญหาเรื่องผมหงอกอาจจะเป็นคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้าน แต่อยากดูหนุ่มมากขึ้นให้ลูกหลานได้มาเจออย่างเงี้ย ลูกหลานมาเจอ แล้วรู้สึกว่า enjoy กับคุณตาคุณยายอยู่แบบดูเป็นวัยเดียวกัน ก็ขยี้ได้อีกแบบหนึ่งนะ
ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกบวกๆกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้